สวัสดีครับช่างไปครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
นี่ D-MAP ครับผม
remap
ครับ
อันนี้เป็นรถอะไรเอ่ย
อันนี้ 1.9 ครับผม
1.9 ตัวนี้นะครับ เป็นรถคอกซิ่งด้วย เน้นใช้งาน
ครับผมสเต็ปใช้งานครับ
นะครับ อันนี้ลูกค้าสเต็ปไหนครับ
สเต็ปใช้งานครับไม่มีควันครับผม
สเต็ป เอาไร้ควันเนาะแต่ว่าก็มีลูกเล่นอาจจะเป็นพวกเบิ้ลตกเบิ้ลตัดด้วยนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับเบิ้ลตัดสันระเบิดครับผม
ตอนนี้อยู่ในการดูดไฟล์ออกมาเขียนใช่ไหมครับนี่ครับ
ใช่ครับผมดูดไฟเขียนครับ
ตัวนี้จะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ครับช่างไป
ตัวนี้อยู่ 3,500 บาทครับผม
3,500 บาท เลือกผมอยากได้สเต็ปกลางๆก็ได้
ครับผม ได้ครับ
อยากได้หนักๆแบบหลังถนน
ได้ครับผม
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับผม
แล้วถ้าวันหนึ่งผมอยากคืนไฟล์เดิมนี่เสียเงินไหมครับ
ไม่เสียครับพี่
เก็บไฟล์เดิมไว้ให้ด้วยโอ้
ใช่ครับผมเก็บไฟเดิมมาให้ครับผม
โอเค อยากได้สเต็ปไหนจัดให้ได้หมดเลย
ได้ครับผม
นี่นะครับผมฝากกันไปด้วยนะครับผมนี่ช่างไปกำลังดูดไฟล์ออกมาครับ แล้วก็เขียนไฟล์ใหม่ไฟล์สดทุกคันเลยนะครับผมแต่ลูกค้าที่อยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนักกลางเบาเบิ้ลตัดควันมากควันน้อยจัดให้ได้หมดเลยนะครับยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับผมเก็บไฟล์เดิมไว้ฟรีด้วยนะครับที่สำคัญตลอดชีพสามารถคืนได้ฟรีเลยนะครับผม T.O.D เซตไมล์สอบบริการสำหรับรถอัปเกรดโดยตรงนะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ